คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับ เอ้าทีแรกติด ติดเลยครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับอัตราการแตกวัน เฮ้ยเพื่อน แปดสิบเอ็ด ทำงานแค่ตอนแรกเท่านั้นเหรอ สวย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เขือพาอยู่ที่เกม White Bounty Showdown นะครับ จัดงบมาวันนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนๆนะฮะ มาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับ เอ้าทีแรกติด ติดเลยครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับอัตราการแตกวันนี้ เบ็ดสิบ คืนทุนแล้ว สบายใจแล้ว ขอให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันนะ เออ ใครมีเกม ใครมีเทคนิคแนะนำกันได้นะครับ เริ่มต้นที่ดีเว้ย ก้อนโตไปแล้ว เมกะว่ะ สี่ร้อยแปด บาท เหลือเก้าหมุน การเริ่มต้นที่ดีครับ เอาไหลปุยลุยไป ไหลต่อไปครับเพื่อน โอ้โห โคตรน่าไปต่ออ่ะ แต่ไม่ไปต่อไม่ได้ สวย แบบนี้แหละ นั่นแหละ ไปอีก พันสามเจ็ดสิบสี่ เป็นการเบิกเลิก ที่ดีครับ ดีงาม ดีงาม ได้แค่คูณสิบหกเท่านั้นว่าทุกคน พันห้าครับ เบ็ดยี่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนยังอยู่นะครับ วันนี้จะพยายามไม่หัวร้อนแล้วก็จะไม่อัปเดตแบบจนน่าเกลียดจนเกินไป จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป วิกกี้ไม่มาแถวหนึ่งแล้ว โอ้โห วิกกี้แถวหนึ่งอีกแล้ว วิกกี้อีกแล้ว ไอเวน เอาลุ้นฟรีเกมไปครับ เบ็ดยี่สิบ รูมันน้อย มันก็โอกาสเข้าน้อยเหมือนกัน ไหลไปดิ โอ้โห โอ้วิกกี้เป็นอะไรวะ มาแบบโคตรเยอะ กูมันต้องมีสักดอกแหละ อย่าให้กูได้แตกนะมึง ต้องมีสักดอกแหละ อืม เบ็ดยี่อยู่นานเว้ย ไม่มีแบบ ตึงตังอะไรเลยเว้ย เฮ้ยเพื่อน แปดสิบเอ็ดทำงานแค่ตอนแรกเท่านั้นเหรอ สวยพันสี่หกสี่โอ้โหขาดเอสตัวหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยพอมาปุ๊บมาแบบตึงตังเลยครับ bet สามสิบต่อ พอตึงตังแล้วก็ไปกันต่อครับ อุ้ยสวยนะ สวยนะก้อนโต super mega กูเลิกนะ super mega กูเลิกนะกูบอกก่อนเอาห้าเจ็ดหก พันหกเจ็ดสิบเอ็ด ได้เลิกไหม ได้เลิกว่ะ เลิกแม่งเลย ถอนเราต้องเด็ดขาดกับตัวเราเองวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ